บอกแล้วกินเนื้อเยอะจะตายไม่อยู่ทุกที่เลย
เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นกินพืชนี่แหละ
เราจะโตใช่ไหมพี่
เราจะโต
เราจะโต
ช่วยเมย์ด้วย
เราจะโตให้ได้
ช่วยเมย์ด้วยเอ้ยไม่ใช่นี่มันคาโน่เมย์ตายชัวร์
สี่ชั่วโมงอ่ะ เฮ้ย คาโน่ตัวเดียวกันแน่เลย ตัวเดียวกันเมย์ไอตัวเล็กอ่ะ เมย์อยู่ข้างหน้า รีบไปดีกว่าไป
เมย์ตายเมย์ตายแน่ๆ
อ้าว
มันเหลืออันสุดท้ายแล้ว
เอา อ้าวเมย์โดนกัดไปแล้วเหรอ
ใช่
ไม่นะ ไปเกิดไหนทีเนี้ย อย่าเมย์อย่าเพิ่งตาย
เมย์ตีมันไปหลายรอบแล้ว
พวกพี่กำลัง คลานไปช่วย
ขาดเลยนะ
ต้มเตรียม อยู่ละแวกเดียวกันอ่ะ
ไม่
อย่าบอกนะว่า ตายแล้ว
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 เยี่ยม
สู้กับมันตั้งนาน
เหมือนเราเดินล่อเข้ไงไม่รู้เดินริมน้ำมันมันเหงา
เฮ้ยเค อ้าย
ฮะ
เคเคเค
มันหนี บอกเล่นเดินพาเลทกันมาสักสี่ชั่วโมง
เฮ้ยเอ้ยคาโน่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  คาโน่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 คา หนึ่งเฮ้ยมันมีพวกสเตโกปะเอ๊ะอ๋อ
มันกำลังล่าสเตโกอยู่
อ๋ออ๋อ
เราช่วยเราช่วยเราต้องช่วยคาโน่เยอะ เราเยอะกว่าเว้ย
หนึ่งสองสามสี่อันนี้สี่ตัวปะไปไปไปกินน้ำกินน้ำกินน้ำ
ไล่มันไป
พี่กินน้ำก่อน
เฮ้ยมันมามันมาเอานะมันมาเอานะ
กลับมาแล้ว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  ระวังระวังหางระวังหาง กันไว้กันไว้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ต้องไปหาตัวเด็ดปะ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นใช่ไหมของเรา
ไม่อยู่กับอีกสองตัว พี่ออสอยากตู้มันแน่ๆเลยงั้นเมย์กินน้ำ
ต้อง ดีนะเรามาทันพวกนั้น
ได้โชคดีไป
มันกำลังโดนล้อมเลยเราต้องกลับหลังคาโน่
ใครหิวน้ำกินเลย เขามีไก่ด้วย มาแล้ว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  <laughs> พี่ออสอ่ะ <laughs> มันกลัว <laughs> มันกลัว
อยู่ อยู่นี่สองตัวนะ
มันกลัว
ไปไปแล้วไปแล้ว
ออสเขาอยากบวก ดูมันกลัวถ้ามันกลัวพี่ออสแล้ว มันคงไม่มีอะไรอยากมากัดเรามั้ง ได้เป็นไร
อยู่เนี่ยสองตัวคาโน่อะ
เอาวะ
เนี่ยมันเดินล่อไม่กลัวเลยอะ ไปแล้วเข้าขาตัวนึง ซ้ายเมย์ตัวนึงไก่นี่เดี๋ยวเล่นโดนฟาดได้
อ่า
ติดติดต้นไม้เปล่าติดต้นไม้เปล่า
ดูอีไก่ <laughs> ไก่ไปล่อมากเลยอะ
ไก่ไปยิง
เออเออ <laughs> ไก่น่ารัก
คงไม่เอาหรอก
ไม่เอาอ่ะ มันไม่เอาหรอก
ลงไม่ได้แต่วนๆนั่นแหละ
เรา เราไป center ไหม กินน้ำเสร็จยัง
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาเอาไก่ <laughs> ทันไหนไหมทัน
ไป center ไหม
ไปดีกว่า
หนึ่งสองสามสี่เรามากันสี่เขามีสอง แล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนอ่ะ
ใช่มันเดินเข้าป่าไปตัวนึง
เข้าป่าก็ห่างๆกันหน่อยนะ เผื่อมันวิ่งมาเราจะได้ตีได้ พูดแหละ น้อง เออ
อ้าวหลุด
<gasps> หลุด
ฮัลโหล
ฮัลโหล
หลุดปะ
หลุด <laughs> ไม่ได้มีอะไรติดหางเลยอะ ไป
โอ้ข้างหน้าอีกเพียบ เออเราต้องไปกินน้ำที่ทางโค้งให้ไวอ่ะ
เอ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วสวย
โดนไหม
กัดไม่โดนกัดไม่โดน
เหลือเลย
กัดวืด
อ๋อรู้แล้วไอ้พวกนี้พวกนี้เราต้องวิ่งว่ะว่าเราเราต้องวิ่งมันมันจะเราไม่ได้อะ
อืม ไประวังนะระวังนะมันเข้าแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวยโดน เจ็บเจ็บเจ็บไปทาคนแล้วด้านล่าง วันนี้ตบโดนเยอะว่ะ
ระวัง ไอ้เคไอ้เคมันตามน้ำมาอยู่นะ
ได้
ระวัง
เออเราต้องไปน้ำตื้น
ได้ได้ เราไปกินตรงน้ำตื้น
มัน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 เรื่องมันไล่ตาม
เต้เต้เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่โดน ไม่กล้าเข้าอ่ะ มาดิ
เดี๋ยว
ก็ระวังไอ้เคพุ่งไอ้เคมันมาอยู่ตรงนั้นเลยเอ้ย
ไอเคพี่ออสพี่ไอเคไอเคไอเค พี่ออสสวยแล้วอ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่พี่ออส
ร้อย
ไม่นะมันกดพี่ออสลงน้ำแน่เลยอ่ะ
ตายเหรอ อ้าว
ยอด
เรียบร้อย
ยอดไปห้าวไล่ตี
ไปใกล้น้ำเกินไป
<chuckles>
ตายไหมพี่ออสรอดไหม
ไม่เหลือไม่เหลือ
ไม่นะสมาชิกเรา เดี๋ยวเราเราเราดูพี่ออสก่อน ลองระวังโน่ด้วยซ้ายพุ่งมาจากป่า
ไอ้พี่ยังอยู่ยังอยู่
พี่ออส ว่ายได้อยู่แต่มันจะดึงอีกรอบอะ
ดูคาโน่ก็ไม่ดูเหมือนกัน
มองไม่เห็นว่ะ
เอ้ยเอ้ย
ได้ไหมพี่ออสได้อยู่พี่ออสขึ้นมาพี่ออส
ช่วยด้วย
เออสวยโอ้โหพี่ออสรอดเฉย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพี่พี่พี่ขึ้นมาพี่เดี๋ยวพี่พี่โดน
เออเออ เราเราออกจากตรงนี้ก่อน
ไปไปเดินเดินเดิน
เอาอย่างนี้นะ
นี่นี่มามาตรงผมเนี่ยโล่งโล่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย สวย
โดน
ขอสัมภาษณ์หนะครับอาการไงครับ
ปลายอุโมงค์เหรอะแสงสว่างจากปลายอุโมงค์
ตอน คุณรู้สึกไงครับตอนนั้นโดนลงไป
อ๋อ
รู้สึกเปล่าเปลี่ยวและหนาว
ผม ผมผม <chuckles>
คุณรู้สึกใจหาย
ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าผมไม่รอดแน่แล้ว
ใจหายแวบ
ผมไม่รอดแน่เลย
อือฮึ
ผมมืดมิดไปทุกด้านผมมองไม่เห็นอะไร
หาย หายไอ้เหี้ยแล้วมัน
และแล้ว
สักพัก แล้วแล้วผมเห็น แสงสีขาวๆโผล่ออกมา
<laughs>
<chuckles> มันเขียนว่า TRUFFLE <chuckles>
แล้วคุณจะแล้วคุณทำยังไงครับต่อครับแล้วคุณทำยังไงต่อครับ
กด ดับเบิลยู มิดเลย <chuckles>
เอ้ยบนเขาอะบนเขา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  มาดิมาดิมาดิเอ้ย
มาแล้ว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 
<chuckles> พี่เมย์บ้าคลั่งไปแล้ว
อันนั้นอัน มีใคร เอ เอฟ เค อยู่เปล่ามีใคร เอ เอฟ เค อยู่เปล่ามีใคร เอ เอฟ เค อยู่เปล่า
ขอมือพี่ขอมือนั่ง
เฮ้ย
เอ้ย
ตบตบ
เอาจริงดิเมเมเม
เฮ้ย อ้าว
เอ้ยได้เฉยเลย โอ้สมใจแล้วสินะ
ตกใจแล้วไปกลับบ้าน
แต่ไม่คาหาง
ไม่ค่ะ
อ่ะ
ใช่
ต่อพวกเองก็มีอาหารกินแล้วนะต่อไปอ่ะ <laughs>
เออ
ใช่
กินเพื่อตัวเองนี่แหละ